สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของฮั่งเส็งเช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่ สิบสอง สิงหาคม หกห้า เนาะ คำเตือนจากทางช่องนะคะ ไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันทุกแนวทางที่ลงนะคะ สำหรับฮั่งเส็งเช้าตัวเด่นก็คือ สี่ กับ เจ็ด ตัวรองก็คือ หก กับ เก้า แต่เราจับ หก กับ เจ็ด ให้เด้อ หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า หกเจ็ด หกเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดหก เจ็ดเก้า หกสี่เจ็ด สองหกสี่ เก้า เก้าหกสี่ สองสี่เจ็ด นะ จับคู่ก็ สี่เจ็ด เจ็ดสี่ สี่หก หกสี่ สี่เก้า เก้าสี่ เจ็ดเก้า เก้าเจ็ด เก้าหก หกเก้า นะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเด้อเมื่อวานของเราแตกสามเด้อเมื่อวานนี้ สามตัวบน สองตัวบน ต่อไปฮั่งเส็งบ่าย ตัวเด่นก็คือห้ากับแปด ตัวรองก็คือเจ็ดกับหก เราจับแปดกับเจ็ดให้เด้อ ก็แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสี่ แปดหก แปดเก้า แปดแปด ได้เด้อ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดแปด เจ็ดเก้า ถ้าจะเบิ้ลก็เบิ้ลในตัวทุกแนวทางที่ลงนะคะ สามตัวก็เจ็ดหกแปด หกแปดเก้า ห้าเจ็ดหก ห้าเจ็ดสี่ เอ้ย ห้าเจ็ดเก้า เนาะ จับคู่ก็ห้าแปดแปดห้า ห้าเจ็ดเจ็ดห้า ห้าหกหกห้า เจ็ดหกหกเจ็ด เจ็ดแปดแปดเจ็ด เด้อ จับคู่แบบนี้ก็ได้นะนี่ ทั้งสองแนวทางเนาะ เช้าซื้อบ่ายด้วย ก็ขอให้ทุกคนโชคดีทั้งสองแนวทางนะคะ เช้าซื้อบ่ายบ่ายมาซื้อเช้าด้วยนะคะ เลขสี่ตัวกับสี่ตัวนี่นะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้นะ ก็ขอให้เฮงๆปังๆเด้อ โชคดีสามตัวเหมือนเมื่อวานนี้นะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ เฮงๆปังๆค่ะ